ที่ผ่านมานะคะกองทุนบัวหลวงค่ะก็ได้มีการนำเสนอข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการลงทุนแบบ Asset Allocation มาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ก็ยังมีคำถามจากนักลงทุนเข้ามาอยู่นะคะว่าการลงทุนนะคะหรือว่าการจัด Asset Allocation การกระจายการลงทุนเนี่ยมันจะช่วยลดเรื่องของความผันผวนและก็ความเสี่ยงได้จริงหรือเปล่านะคะวันนี้เรามีพี่เสกมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะพี่เสก
สวัสดีครับออม
การกระจายการลงทุนค่ะพี่เสกมันจะช่วยลดเรื่องของความผันผวนได้จริงหรือเปล่าคะ
คือการกระจายการลงทุนหรือว่าการทำ Asset Allocation นะครับ โดยเรียกว่าเป็นการกระจายโดยมีหลักการเนี่ย มันจะสามารถลดความผันผวนลดลดความเสี่ยงของการลงทุนได้นะครับ หลักๆแนวคิดอยู่สองอย่างก็คือว่ามันมีการกระจายในประเภทสินทรัพย์ที่ลงทุนนะครับสำหรับคนที่ เอ่ออยากได้ผลตอบแทนนะครับ แต่ว่าก็เริ่มไม่ไม่ค่อยแน่ใจหรือระยะเวลาการลงทุนไม่ได้ยาวนานมากนัก ไม่ได้รับความเสี่ยงได้เยอะมากนัก อย่างเงี้ยถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้ผลตอบแทนแล้วคุณไปลงแต่หุ้นอย่างเดียว คุณไม่กระจาย ถ้าเกิดหุ้นตกพอร์ตของคุณก็ติดลบ ทั้งหมดเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
อันที่สองมันก็คือเรื่องของเอ่อการกระจายการลงทุน ถ้าสมมุติว่าคุณมีตราสารหนี้บ้างนะครับในจังหวะที่หุ้นตกๆในส่วนตราสารหนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยพยุงพอร์ตของคุณไว้นะครับหรือว่าคุณอาจจะมีทองคำในบางจังหวะที่ราคามันดีมันก็จะเป็นตัวที่วิ่งเพียงแต่ว่าเราจะลงอะไรมากน้อยแค่ไหนก็เป็นสัดส่วนที่ต้องพิจารณานะครับ อันที่สองการทำ Asset Allocation ในสินทรัพย์ประเภทเดียวกัน อย่างเช่น อย่างเคสของหุ้นนะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างหุ้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราชอบหุ้นเราเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเยอะนะครับก็ลงหุ้นที่เกี่ยวข้องอยู่ในธีมนี้หมดเลย
ค่ะ ท่องเที่ยวหมดเลยก่อนหน้านี้จัดเต็ม
ปรากฏ อืมปรากฏว่าเจอเหตุการณ์โควิดเข้ามาอย่างเงี้ยพอร์ตของคุณก็เรียกว่าคว่ำไปทางเดียวกันเลยนะครับหมายถึงว่าในส่วนที่คุณมีหุ้นอยู่เนี่ยหุ้นมันก็ไปหมดเลยแต่ถ้าสมมุติว่าคุณรู้จักกระจาย
ค่ะ
แต่การกระจายเนี่ยไม่ใช่ว่ากระจายโดยที่ไปซื้ออะไรก็ได้นะครับเราต้องมั่นใจหรือเราต้องเห็นโอกาสของการที่เราจะไปลงนั้นก่อนอย่างเช่นอย่างเช่นสมมุติพี่บอกว่ารอบนี้แทนที่คุณจะอยู่แต่หุ้นในประเทศนะครับคุณมีการลงทุนไปในต่างประเทศบ้างอย่างไปกระจายการลงทุนไปในจีนบ้างในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีบ้างหรือว่าในหุ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาพวกกอง global อะไรบ้างเนี่ยคุณก็จะพบว่าแม้ว่าเหตุการณ์โควิดเนี่ยจะกระทบผลมีผลกระทบต่อหุ้นทั่วโลกนะครับแต่ว่า
ค่ะ
จีนก็สามารถกลับมาฟื้นได้เร็ว นะครับหรือว่าหุ้นบางกลุ่มกลับได้ประโยชน์เพราะว่าทุกคนวิ่งเข้ามา demand เพิ่มขึ้นมากเลยพวกหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีถ้าคุณมีหุ้นพวกนี้อยู่ในพอร์ตนะครับหรือช่วย balance มันก็จะทำให้พอร์ตของคุณเนี่ยไม่ได้ติดลบหรือว่าไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดเต็มๆเทียบกับกลุ่มที่เลือกหุ้นเพียงประเภท sector เดียวหรือแบบเดียวครับ
อืมก็อย่างที่พี่เสกยกตัวอย่างมาว่าถ้าลงท่องเที่ยวก็เจ็บหนักนะคะกระจายไปสัดส่วนในการลงทุนเทคโนโลยีบ้าง healthcare บ้างต่างประเทศบ้างแต่ยังอยู่ในหมวดหุ้นก็ถือเป็นการกระจายการลงทุนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะคราวนี้นะคะคำแนะนำในเรื่องของการกระจายการลงทุนการจัดสัดส่วนพอร์ตเรื่องของการลงทุนเองนะคะถ้าเรามาคำนึงถึงปัจจัยที่จะต้องดูเป็นอย่างแรกเลยอะค่ะพี่เสกเราต้องดูอะไรคะ
คือต้องดูก่อนว่า เป้าหมายแล้วก็ความเสี่ยงที่ตัวเราเองรับได้เนี่ยคืออะไรนะครับถามว่าเป้าหมายเป็นอะไรคนจะชอบบอกว่าอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์โดยโดยส่วนตัวผมนะผมผมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดที่ว่าเอาเปอร์เซ็นต์เป็นตัวกำหนดนะครับเพราะว่าเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าการลงทุนในอนาคตข้างหน้าของเราเนี่ยเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จะเอาผลตอบแทนในอดีตมาเป็นตัวเทียบเคียงผมก็เรียนว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงสำคัญจริงๆ
อืมค่ะ
หุ้นมันมีการเปลี่ยนหน้าหุ้นหุ้นที่บริษัทกิจการที่รุ่งเรืองกับบริษัทที่ยิ่งใหญ่ในสมัยก่อนปัจจุบันเนี่ยมันก็ฟีบลงฟีบลงฟีบลงหุ้นใหม่ๆตัวเล็กๆก็โดดขึ้นมาแรงนะครับถ้าเราไปดูหุ้นในอเมริกาเองเราจะพบว่าเป็นหุ้นกลุ่ม
ค่ะ
เทคโนโลยีหรือว่าหุ้นประเภทธุรกิจใหม่ๆที่แบบพอไปพูดถึงธุรกิจนี้เมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วคนสมัยนั้นคือไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูโดยกำหนดเป้าหมายเป็นผลตอบแทนเป็นหลักเนี่ยไม่เหมาะแต่ว่าเอามาเป็นไกด์ได้นะครับเอามาเป็นไกด์คืออะไรถ้าสมมุติว่าคุณรับความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งแล้วคุณอยากได้ผลตอบแทนดีๆคุณมีระยะเวลาการลงทุนที่นานพอนะครับอายุอย่างน้อยอย่างเงี้ยคุณสามารถลงทุนในสัดส่วนของหุ้นนะครับหรือว่าอาจจะมีทองคำผสมได้ในสัดส่วนที่เยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับเพราะหนึ่งคุณรับความเสี่ยงได้คุณทิ้งยาวได้คุณทนรับความผันผวนระหว่างทางได้และคุณไม่ได้อยากเอาเงินก้อนนี้มาใช้ในระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะครับผลตอบแทนโดยเฉลี่ยถ้าสมมุติว่าคุณมีหุ้นอยู่ในพอร์ตสักแปด
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเงี้ยเป็น
ค่ะ
asset allocation แบบเนี้ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะดูเทียบเคียงผลตอบแทนของหุ้นที่ผ่านๆมาแล้วก็โอเคเราก็จะได้ราวๆนี้นะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้มากกว่าการแช่อยู่ในตราสารหนี้แม้ว่าเราจะบอกว่าตัวเลขมันเป็นเท่าไหร่ไม่ได้แต่เราดูเป็น
ค่ะ
guideline เป็นแนวไอเดียได้อย่างน้อยๆการมีหุ้นมากกว่า ในพอร์ตก็ดีกว่ากองทุน allocation ที่มีตราสารหนี้มากกว่าในพอร์ตในแง่ของผลตอบแทนคาดหวังนะครับ
ค่ะพี่เสกคราวนี้ถามเผื่อละกันสำหรับนักลงทุนอาจจะเป็นนักลงทุนเพิ่งจบใหม่หรือคนที่เขาเอ่อยังมีเรื่องของ wealth เนี่ยไม่มากพอแต่อยากจะลงทุนแบบกระจายการลงทุนเพราะการกระจายไปลงทุนถึงแม้กระทั่งการซื้อกองทุนมันใช้เงินเยอะเนอะพี่เสกในการกระจายการลงทุนแต่ถ้าเราจะมีกองทุนไหนไหมที่ลงทุนกองทุนเดียวแต่จัด Asset Allocation ให้เลยอย่างเงี้ย
คือเท้าความนิดนึงสมัยก่อนเวลาลูกค้าลงกองทุนลูกค้าจะถามว่ากองไหนดีเอาแบบไหนดีถูกไหมแล้วก็กองทุนที่จะขายก็จะโชว์ขายที่มันเป็นตัวตัวของมัน
ค่ะ
กองนี้ดีนะจีนดีนะเทคโนโลยีดีนะหรือว่ากองหุ้นไทยที่เป็นกองช่วงนี้หุ้นปันผลนะหรือว่าหุ้น กลุ่มพลังงานนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีลักษณะแบบนึงอันนั้นคือการมองหรือการขายเป็น Product เป็นชิ้นๆที่เป็นกองทุนรวม
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเราไปดูโจทย์จริงๆของผู้ลงทุนที่ต้องการกองทุนรวมเขาไม่ได้ต้องการกองทุนรวม แต่เขาต้องการผลตอบแทน
ค่ะ
ผลตอบแทนในระดับความเสี่ยงที่เขายอมรับได้หรือเขาโอเค
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยบางคนบอกว่าอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆถามว่าเยอะของเขาเท่าไหร่เขาบอกว่า ดอกเบี้ยตอนนี้ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เขาก็ happy แล้วอ่ะอย่างนี้อย่างนี้มันก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้บอกว่าต้องพาเขาไปกองทุนหุ้นเลยใช่ไหมคำว่าผลตอบแทนเยอะๆของเขามันไม่ใช่กองทุนหุ้นแหละ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการพิจารณาการคิดว่าเราจะจัดสัดส่วนยังไงดูยังไงครับ
ค่ะมันมีกองทุนประเภทที่แบบว่าจัดอ่า Asset Allocation ให้เสร็จสรรพเลยมีไหมคะ
ก็จากเดิมพอเรามีเป็นกองทุนแบบนี้ใช่ไหมเป็นตัวตัวผู้จัดเวลาผู้ลงทุนเลือกก็เลือกกอง A กอง B กอง C ก็เริ่มมีหลายๆกองแล้วแต่ถามว่าพอเริ่มมีเยอะๆก็เริ่มปวดหัวแล้วเอ๊ะจะจัดยังไงจะเหมาะยังไงเอ๊ะมันใช่ระดับความเสี่ยง Asset Allocation ที่เราบอกหรือเปล่า
ค่ะ
ก็มีการดีไซน์ลักษณะกองทุนที่บอกว่าอย่างนั้นกองทุนกองเดียวนี่แหละแต่ลงหลายๆแบบเป็นกองผสมให้นะครับจะผสมมีทั้งหุ้นมีทั้งตราสารหนี้นะครับมีทั้งทองคำอาจจะเป็นการลงทุนเป็นเป็นตัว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 เลยก็ได้หรือหรืออาจจะเป็นลักษณะกองทุนที่ไปลงกองทุนพวกนี้แหละรวมๆกันแทนที่คุณจะต้องไปนั่งจัดเองคราวนี้บลจ.จัดให้
อา อา
จัดโดยใช้ดีไซน์ของกองทุนกองทุนหนึ่งที่ไปลงทุนแบบ Fund of Fund ก็คือไปลงทุนต่อในกองทุนอื่นๆตามสัดส่วนอาจจะมีหุ้นมากกองนี้มีหุ้นมากกองนี้มีหุ้นน้อยกองนี้มีหุ้นกลางๆก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเราเลือกแบบไหนและเราก็เลือกลงทุนผ่านกองนี้เป็นกองเดียวเลยก็ได้ครับ
ฟังแบบนี้กองทุนบัวหลวงมีไหมคะพี่เสก
ก็มีนะครับเรากำลังจะนำเสนอออกมาเพราะว่าเราเจอโจทย์จากลูกค้าเราเยอะเหมือนกันแบบว่าบัวหลวงเริ่มมีกองเยอะขึ้นนะแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นค่ายที่มีกองทุนไม่เยอะปัจจุบันเราก็มีดีไซน์กองทุนใหม่ๆเพราะโอกาสการลงทุนมันเปิดโดยเฉพาะการลงทุนในต่างประเทศมันก็จะมีการลงทุนในต่างประเทศใหม่ๆเหมาะๆมาแต่ เอ๊ะแล้วจะซื้อกองไหนเท่าไหร่ล่ะจะงี้เท่าไหร่ล่ะเงินมีจำกัดจะจัดการยังไงนะเราก็บอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวผู้จัดการกองทุนดูให้ละกันก็จะทำกองออกมาเป็นกองประเภทหนึ่งซึ่ง สามารถลงทุนในกองทุนของบัวหลวงได้ผ่านผู้จัดการกองทุนที่จะหยิบมาให้อีกที
อ๋อฟังแบบนี้แล้วอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่ากองทุนประเภทที่พี่เสกว่าเนี่ยมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปหน้ากันดีกว่านะคะสำหรับนักทุนนะคะที่สนใจนะคะก็อย่าลืมติดตามค่ะคลิปหน้านะคะเราจะมาพูดกันเลยค่ะเกี่ยวกับการลงทุนของกองทุนบัวหลวงนะคะกอง BBLAM ค่ะ